เธอเคยเป็นไหม อยู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนใจมันหนักๆ ทั้งที่ไม่อยากคิด แต่ก็คิดวนซ้ำไปมา ยิ่งพยายามไม่ทุกข์ ก็ยิ่งเหมือนยิ่งจมลึกลงไป ความทุกข์ใจมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันเหมือนเมฆฝนที่ลอยมาปกคลุมฟ้า แม้จะปัดยังไง ก็ไม่หายไปในทันที สิ่งแรกเลย อยากบอกว่า การจะหายทุกข์ ไม่ได้แปลว่าต้องทำให้ทุกข์หายวับไปจากชีวิตทันที แต่คือการค่อยๆคคลายมันออก เหมือนแก้ปมเชือก ต้องใจเย็น ต้องใช้เวลา เริ่มจากการยอมรับก่อน ว่าตอนนี้เรากำลังทุกข์จริง ๆ เราเหนื่อยจริง ๆ พอเรายอมรับ ใจเราก็ไม่ต้องเสียแรงไปกับการปฏิเสธ หรือแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ยอมรับว่ามันเจ็บบ้างก็ได้ เธอไม่ได้อ่อนแอหรอก เธอแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีหัวใจเหมือนทุกคนบนโลกนี้ บางครั้ง ความทุกข์ก็คือครูในชีวิต ครูที่อาจจะใจร้ายหน่อย แต่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ เราจะรู้จักความอดทนมากขึ้น รู้จักเห็นค่าความสุขเล็กๆ น้อยๆ มากขึ้น และที่สำคัญ เราจะเข้าใจหัวใจคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้น เวลาผ่านไป ความทุกข์ที่เคยเจ็บแสนเจ็บ จะกลายเป็นเรื่องราวที่เรากลับมามอง และบอกกับตัวเองว่า เราโตขึ้นเยอะเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงวันนั้น อย่าลืมให้โอกาสหัวใจได้พักบ้างนะ ถ้าเหนื่อยก็พัก ไม่ต้องโทษตัวเอง อาจจะออกไปเดินเล่น สูดอากาศดีๆ หรือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ใจสบาย เช่นฟังเพลงที่เราชอบ จิบกาแฟอุ่นๆ หรือแค่หลับตานอนเงียบๆ ก็ช่วยได้เหมือนกัน ถ้าวันไหนมันหนักเกินจะรับไหว ก็อย่าเก็บไว้คนเดียวเลยนะ เธอสามารถระบายออกมาได้ จะเขียน จะร้องไห้ จะพูดคุยกับใครสักคนที่ไว้ใจ แค่ได้ปล่อยออกมา ใจก็เบาลงกว่าที่คิดเยอะเลย สิ่งที่ช่วยได้มากอีกอย่างหนึ่ง คือการอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ส่วนใหญ่มักเกิดจากการจมกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังไม่มาถึง ลองดึงใจกลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ เช่นเวลาหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนออกมา เราจะรู้สึกเหมือนใจได้พักจริง ๆ และอย่าลืมเติมสิ่งดีๆ ให้ใจด้วยนะ บางครั้ง การอ่านหนังสือดีๆ ฟังเรื่องราวให้กำลังใจ หรือแค่ได้อยู่ใกล้คนที่ทำให้เรายิ้มได้ ก็เป็นเหมือนแสงเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในความมืด แม้จะยังไม่สว่างทั้งห้อง แต่ก็ทำให้เรามั่นใจว่า แสงนั้นมีอยู่จริง เธอเชื่อไหมว่า ไม่ว่าความทุกข์จะใหญ่แค่ไหน มันก็ไม่เคยอยู่กับเราไปตลอด ความทุกข์ก็เหมือนเมฆฝน มันมาเพื่อผ่านไปเสมอ อาจจะยังไม่ใช่วันนี้ อาจจะยังไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่สักวันหนึ่ง เธอจะยิ้มได้อีกครั้ง และครั้งนั้นจะเป็นรอยยิ้มที่งดงามกว่าเดิม เพราะมันผ่านหยดน้ำตาและเรื่องราวมากมายมาแล้ว ขอให้เธอเชื่อไว้อย่างหนึ่งนะว่า เธอไม่ได้เดินอยู่ลำพัง ต่อให้ตอนนี้จะรู้สึกว่ามืดแค่ไหน แต่ก็ยังมีแสงเล็กๆ ที่คอยส่องอยู่เสมอ ขอให้เธอค่อยๆเดินต่อไปทีละก้าว ใจที่ทุกข์จะค่อยๆคลายลง และสุดท้าย ความสุขจะกลับมาโอบกอดหัวใจอีกครั้งแน่นอน ทำยังไงจะหายทุกข์ใจ ความทุกข์ใจเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความสูญเสีย ความกดดันจากงาน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นอย่างหวัง หลายครั้งเราพยายามหลีกหนี แต่ยิ่งหนีก็เหมือนยิ่งเจอ ดังนั้นคำถามสำคัญคือ เราจะทำยังไงให้หายจากความทุกข์ใจได้บ้าง 1. ยอมรับความทุกข์ การจะหายทุกข์ไม่ใช่การปฏิเสธว่าเราไม่ทุกข์ แต่คือการยอมรับว่า ตอนนี้เรากำลังทุกข์อยู่จริง ๆ เมื่อใจยอมรับ ความรู้สึกหนักก็จะเบาลง เพราะเราไม่ต้องเสียพลังไปกับการต่อต้านหรือปิดบังตัวเอง 2. มองความทุกข์เป็นครู ทุกข์ใจสอนเราหลายอย่าง สอนให้เห็นความจริงของชีวิตว่า ไม่มีอะไรแน่นอน สอนให้เราเข้มแข็งขึ้น และสอนให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ถ้าเรามองความทุกข์เป็นครู มันจะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป 3. ปล่อยใจได้พัก เวลาที่ใจทุกข์ อย่ากดดันให้ตัวเองหายทันที แต่ให้โอกาสตัวเองได้พักบ้าง อาจใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ฟังเพลงที่ชอบ หรือทำกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ เมื่อใจได้พัก ก็มีพลังกลับมาเผชิญความจริงได้อีกครั้ง 4. ระบายออกมา บางครั้งความทุกข์ใจหนักเกินกว่าจะเก็บไว้คนเดียว ลองระบายออกมาผ่านการเขียน พูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจ หรือแม้แต่ร้องไห้ออกมา การปล่อยให้ความรู้สึกไหลออกมาจะช่วยให้ใจเบาลงกว่าที่คิดเยอะเลย 5. อยู่กับปัจจุบัน ทุกส่วนใหญ่เกิดจากการจมอยู่กับอดีต หรือกังวลไปถึงอนาคต การดึงสติมาอยู่กับปัจจุบัน เช่นการหายใจเข้าลึกๆอย่างมีสติ เดินช้าๆอย่างรู้ตัว หรือทำงานที่อยู่ตรงหน้าอย่างใส่ใจ จะช่วยให้ใจกลับมาสงบได้ 6. เติมสิ่งดีๆ ให้ใจ เมื่อใจอ่อนแรงลองเติมพลังบวกให้ตัวเอง เช่นการอ่านหนังสือดีๆ ฟังธรรมะ ฟังเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ หรือแค่อยู่ใกล้คนที่ทำให้เรายิ้มได้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่ค่อยๆ ส่องให้ใจสว่างขึ้น สรุป การหายทุกข์ใจไม่ใช่การทำให้ความทุกข์หายไปจากชีวิต แต่คือการเปลี่ยนวิธีมอง และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ความทุกข์อาจยังอยู่ แต่ใจเราจะไม่หนักเหมือนเดิม และเมื่อผ่านไป เราจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมเสมอ